การเกษตร ท่านอาจารย์ ท่านจะสอนผู้ใจดี ฉีดมันเรื่องท่านก็จะต้องมีความรู้เรื่องแบบนี้บอกครับ เรื่องภูมิศาสตร์
นายคุณรักเลยครับ ถ้าคนประกาศว่าเอาไผอยากเซามาเซาเด้อปลูกอ้อยปลูกมันที่บ้านนาคูไว้ ก่อนสิมาเฮ็ดนี่ ทหารอากาศให้เซาบ่น่าสิมาถามผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันซะก่อนเนาะแม่นบ่ผมว่า มาถามไทบ้านมาเลยผู้ใหญ่บ้านกำนันก็บ่รู้จักเลยได้ขับว่าอันมาซุมมาหน้านี่รู้จักว่าเพิ่นสิมาปลูกอ้อย
อันแต่เก่านั่น ทหาร
ซุมมาหน้าแล้วมาตัดเอาแต่ไม้พวกเจ้าปืน
แต่เก่าทหารที่รักอัน
ทหารพ่อแม่ข่อยมาไผเอาอะไรผมก็บ่จักอันนี้น่ะ ผมจนว่ากองทัพอากาศ คือเนาะมันหมุนมันให้คนเซาที่เซาทานในบ่ปลูกอ้อย
ทหารเขาบ่มาเช่าเนาะ
คือว่าผมขึ้นได้อันนี้ ความคิดผมมันคือส่วนโตได้อันนี้ไผบ่ได้คืนนำผมขึ้นปลูกมันเด้อปลูกอ้อยเด้อสนามบินเด้อเฮานี่ให้คนเช่าแล้ว
ข่อยมาหน้าเนาะหน้าเจี๊ยบข่อย มาแล้วซุมเจ้ามาหยังข่อยว่า
แค่บ้านนะครูเขาก็สิไปจองตัวครับ
สิอันมาอันมาเคลียร์ดินอันนี้เพิ่นว่าย้ายตัด
แม่นบ่อันนี้
เก่า
มีสนามบินเครื่องยนต์มาลงแรกๆเอารถแทรกเตอร์เอารถ
เพื่อนเจ้าก็เก็บไป เก็บจ้า
ไปเก็บจาก
ทำงาน ไป แล้วก็มีอีกผู้หนึ่งไปนำเพิ่นว่าคันยายอยากได้ไม้ใช้อยากได้ฟืนยายขอเว้านำหาหอนหาอยู่หากินน่ะนะ เพราะว่าเจ้าน้ำ
ที่สองก็หากินแถวนี้
บักล้าน
ไปเดียวเลย
แต่เก่าเนาะแต่เนาะเพิ่น
มาหาเห็ดปวกบ่ได้มาหานำมาเอาน้ำหมู่ซื่อๆ เอาไว้แห่กระทง
มองหาเห็ดสิมาเฮ็ดสวนอ้อยจังได
เอาไว้แห่กระทงแล้วครับ
โอ้ยจัดเราคือโรงเรียนปลูกผักตะเกาเนาะแปลงไผแปลงมัน หาเห็ดหากุจิรอ
ได้เบิดทุกอย่างครับเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
อืม
โอ้ยไม่มันอันนี้แล้วค่ะ เปิด
แต่ว่านาคูก็เซาได้เฮ็ดสวนน้อย
แม่น
แม่นบ่ครับ
ครับครับ ถ้าเป็นไปได้
ได้ยินเพิ่นเว้ามาจังซั่นผมเกิดมาก็ได้ยินว่าสนามบินเสรีไทยเลยนะ ชาวนาคูชาวอำเภอนาคูนี่คืออนุรักษ์ไว้บ่งเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหม่องหาอยู่หากินหม่องที่อยู่อาศัยหานำหมู่นี่แหละครับ ถ้ามาเป็นสวนอ้อยแล้วคือ บ่เข้าท่าแล้วล่ะครับบ่เอาแล้วเทวนาคูนี่คือบ่เอาเลยว่าง่ายๆได้ยินว่าจังซั่นก็ เลยพอดีมาเบิ่งนะครับบ่รู้จักเลยซุมที่มาปลูกแล้วก็บ่ประสานกับผู้ใหญ่บ้านกำนันเลยอัน อยู่ในบ้านบ่รู้จักเลยว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดอ้อย
มาบอกนะผู้นั้น
ถ้ามาเว้านำผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็สิรู้จักว่าบอกไทบ้านว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดสวนอ้อยเด้อไทบ้านเฮานี่เขารู้สึกว่าจังไดเพิ่นสิมาเฮ็ดสวนอ้อยเขาสิพร้อมบ่สิให้ปลูกบ่น่าสิถามไทบ้านก่อนผมว่าเนาะอันนี้เพิ่นบ่ถาม บ่เห็นด้วยเพราะว่ามันเป็นที่ชุมชนที่หาอยู่หากินมันเหลือหน่อยแล้วครับเหลือเท่านี้ สนามบินเสรีไทยอยากให้เพิ่นอนุรักษ์ไว้เป็นสนามบินเสรีไทยถ้าเพิ่นมาเฮ็ดเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวหม่องเที่ยวท่องเที่ยวให้คนมาเบิ่งมานั่นแหละบ่ขัดขวางครับชาวนาคูนี่คืออยากเฮ็ดจังซั่นถ้ามาเฮ็ดสวนอ้อยนี่ขัดขวางแน่นอน ยูคาก็บ่ได้ปลูกยูคาก็บ่ได้ต้องให้เอาไว้จังซี่ถ้าบ่มาเฮ็ดแนวอื่นต้องให้อนุรักษ์ไว้แบบนี้แหละครับ กามาคัดค้านไว้บ่อยากให้เพิ่นลงมือดุดให้ไถบ่อยากให้มันเสียหายก่อนสินะครับมาไว้แต่เนิ่นๆเลย ถ้าใครได้ลงเฮ็ดแล้วเสีย นั่นเสียนี่ก่อนน่ะนะมาเว้าย่านมันยากครับอันนี้บ่ทันได้เฮ็ดเลยมาคัดค้านไว้ครับบ่ให้เฮ็ด
บ่เห็นด้วยแหล้วฉันก็บ่มาคัดค้านเลยเดียวนี่เบิกฉันให้ยายฟ้าวขี่เกิบคนละข้างมาพร้อม ย่านเพิ่นเอาสนามบินหนีป่า ย่านเพิ่นมาปลูกอ้อยใส่ โอ้ผูกพันมาแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่ย่านตาทวดพุ่นเลย โอ้ ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หาอยู่หากิน ขุดจิหล่อจินายกินแหละค่ะ หาเห็ดหาหอนนำหมู่ป่านี่แหละ มีแต่ป่านี้ บ่มีไสหม่องอื่น คันสร้างโรงพยาบาลนี่สนับสนุนเต็มที่ บ่คัดค้านหยัง ถ้ามาปลูกอ้อยยายคัดค้าน ยายบ่อยากได้ปลูกสวนอ้อย
ย่านก็ย่านหยัง
บ่ยอมค่ะ บ่ยอม บ่ให้ไถ
บ่ให้มันคือสภาพ
อยากให้มันอยู่สภาพนี้ หรือว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดโรงบอกโรงพยาบาล หรือมาเฮ็ดที่ท่องเที่ยวกะ ซุมยายก็บ่ขัดขวาง โอ้ย ก็อยากฝากอยู่หั่นแหละ อยากฝากให้ลาวเบิ่งดูแลให้นี่แหละ บ่อยากให้มาเฮ็ด อยากให้ท่านประวิตรนี่มาดูแลราษฎรนำหมู่นี่แหละ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ อันนำหมู่นี่กะ แต่เก่านั่น หาอยู่หากิน ขุดจิหล่อจินายกิน